สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีก็จะพานะคะคุณผู้ชมนะคะมาทำเรือไฟนะคะ วันออกพรรษานะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เราทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำเรือไฟนะคะนี่ค่ะ เราก็จะใช้ต้นกล้วยนะคะคุณผู้ชมใช้วัสดุอุปกรณ์นะคะตาม ที่เราหาได้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ต้นกล้วยไม้ไผ่นะคะคุณผู้ชม สืบสานประเพณีนะคะนี่ค่ะ อันนี้แม่วีก็ ทำมาทุกปีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเราก็จะใช้นะคะต้นกล้วยนะคะ เรา4ต้นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เอาไม้ไผ่นะคะเสียบนะคะ เสียบต้นกล้วยไว้นะคะทำเป็นคล้ายๆแพนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แล้วก็เป็นเสาขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็มัดนะคะใช้ลวดมัดนะคะเอามัดไม้ไผ่นะคะทำเป็นรูปบ้านนะคะ หรือจะทำเป็นรูปร่างอย่างอื่นก็ได้นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะทำเป็นรูปบ้านนะคะคุณผู้ชม เมื่อเรามัด นะคะตัวบ้านเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็ทำหลังคาเลยค่ะแม่วีก็จะใช้นะคะฟิวเจอร์บอร์ดนะคะนี่ค่ะ เราใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เราหาได้ง่ายๆนะคะนี่เลย แล้วก็มัดเป็นหลังคานะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ นะคะเมื่อเรามุงหลังคาเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะเราก็ทำเป็นพื้นบ้านนะคะ นะคะเราก็ปูพื้นบ้านให้สวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ เมื่อเราทำหลังคาเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะเราก็ใช้ไม้ไผ่นะคะมาตีนะคะ ทำให้เขาแน่นสนิทนะคะแล้วเราก็เจาะตรงไม้ไผ่นะคะ เพื่อเราจะได้นำเทียนมาปักนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เทียนมาปักตรงที่เราเจาะรูไม้ไผ่นะคะนี่ค่ะ นี่เลย สำหรับต้นกล้วยนะคะเราก็ใช้ไม้นะคะจิ้มๆนะคะเพื่อเราจะนำเทียนมาปักได้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะลักษณะนี้นะคะ เราก็ใช้วัสดุอุปกรณ์ได้หาง่ายๆนะคะคุณผู้ชม ไม่ต้องซื้อนะคะ เราใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ง่ายนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ระหว่างที่รอนะคะประดับประดานะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะนำดอกไม้นะคะ มาร้อยเป็นมาลัยนะคะเพื่อเราจะได้ไปประดับนะคะเรือไฟนะคะที่เรากำลังทำอยู่นะคะคุณผู้ชมก็จะใช้ดอกไม้อะไรก็ได้นะคะนี่แม่วีก็จะมีดอกดาวเรืองนะคะ นี่ค่ะ เราก็นะคะเราก็เลือกเอานะคะว่าเราจะร้อยแบบไหนนะคะ เราก็ร้อยเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ พอร้อยเสร็จแล้วเราก็จะนำไปประดับนะคะ เรือไฟนะคะที่เราทำไว้นะคะคุณผู้ชม ก็จะช่วยกันทำนะคะ เป็น ประเพณีนะคะคุณผู้ชม นะคะ เราก็เลือกเลยค่ะเลือกที่จะร้อยแบบไหนนะคะเราร้อยเลยค่ะ แม่วีก็ทำทุกปีนะคะเนี่ยค่ะร้อยพวงมาลัย ใส่เรือไฟนะคะ เราก็จะทำบุญไปด้วยนะคะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมแม่วีก็ร้อยเสร็จแล้วนะคะนี่เลย นี่ค่ะเราร้อยแบบนี้นะคะแล้วแต่เราจะร้อยแบบไหนนะคะคุณผู้ชมนะคะพอได้แบบนี้นะคะแล้วก็ไปแขวนประดับนะคะตรงเรือไฟนะคะคุณผู้ชมนี่เลย นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะหลายพวงเลยนะคะนี่ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะเราจะประดับประดานะคะนี่เลย และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมของที่เราจะนำไปใส่เรือไฟนะคะสิ่งสำคัญนะคะกล้วยค่ะ กล้วยแล้วก็ขนมข้าวต้มนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ แล้วก็ข้าวนะคะข้าวกับข้าวนะคะกับข้าวอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นพริกเป็นเกลือนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีข้าวเกรียบข้าวโปงนะคะแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็จะมีพวกน้ำส้มอะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเราก็ถ้าเรือไฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเนี่ยค่ะไปใส่ในเรือไฟนะคะ ก็เพื่อจะให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่เลย มีพริกมีเกลือมีข้าวกินนะคะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมพอดอกไม้ร้อยเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาประดับเลยค่ะประดับเรือไฟให้สวยงามเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ประดับประดานะคะ ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเราก็ช่วยกันตกแต่งนะคะเรือไฟนะคะ ประดับประดาให้เขาสวยงามนะคะได้เลย ค่ะดอกไม้สวยๆเหลืองอลามเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ก็จะเป็นประเพณีนะคะวัฒนธรรมนะคะ ที่สืบทอดกันมานานมากนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สวยงามนะคะคุณผู้ชม เราก็ทำตามนะคะ พื้นบ้านนะคะหาวัสดุอุปกรณ์ได้ง่ายๆนะคะคุณผู้ชม สวยงามได้เหมือนกันนะคะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชม เราประดับดอกไม้สวยงามแล้วนะคะ นี่เลย นะคะเทียนก็ปักเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เราก็นำพวกกล้วยนะคะ พวกขนมข้าวต้มนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็ไปใส่เลยค่ะ ใส่ในเรือไฟเลยนะคะ ก็เชื่อกันว่าก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่เลยประดับประดาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะพวกกล้วยนะคะ พวก ข้าวเกรียบข้าวโป่งนะคะ นี่ค่ะที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็มาใส่ไว้เลย มีขนมขบเคี้ยวนะคะ นี่ค่ะข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็จะมีพริกมีเกลือนะคะ เราใส่ไปเลย เราจะได้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม เราใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เราใส่เงินนะคะ ปักลงไปในต้นกล้วยเลยค่ะ ก็เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะ ลอยเอาความทุกข์ออกไปจากตัวเรานะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ค่ะ เพื่อให้ชีวิตเรานะคะ ได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ แล้วก็นำเงินนะคะ เงินเหรียญนะคะ หรือเป็นแบงก์ก็ได้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่เลย และนี่เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัดเส้นผมนะคะ ตัดเล็บนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ก็เพื่อเป็นการเอาทุกข์เอาโศกลอยไปด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แล้วก็ ติดปักเงินด้วยนะคะคุณผู้ชม ประเพณีนะคะล่องเรือไฟนะคะ ก็เป็นประเพณีสมัยโบราณนะคะ สมัยปู่ย่าตายายนะคะ ได้ยึดถือกันมานานนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นวันออกพรรษานะคะขึ้น15 ค่ำเดือน 11 นะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ก็มีความเชื่อว่าเมื่อชาวบ้านมีเรื่องเดือดร้อนนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีการบูชาไฟนะคะ แล้วก็เอาไฟเผานะคะ จากความทุกข์นะคะ ให้ไปตามน้ำเลยนะคะ และน้ำก็จะพาความทุกข์นะคะ ที่ถูกเผาไฟให้ไปเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ จึงเรียกว่าการไหลเรือไฟนะคะ
กะเหย้า ไปกับแม่คงคา
ไปน้ำเรือเอาโลกกันไหนก็ไปให้มืด
โอ้ยโรคภัยไข้เจ็บไปเหมือน
สิ่งดีๆเข้ามาเด้อจ้า
แข็งแรงปึ้งปังไอ้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดหน้าที่สามสะพาน
หัว
เขาดังหน่อยเขาดังหน่อย นั้นลงไปเลยนะ
จุดธูปก่อนเด้อนั่นเด้อจุดนั่นก่อนเด้อ
ลงมาลงมาอีกลงมาอีก
จุดธูปก่อนเด้อ
อีกสองขั้นไม่อีก ลงมาลงมาอีกขันหนึ่งอีกขันหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ เอา ไว้ขวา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 
มามาจับเกียร์
เห็นป่ะเห็นป่ะ
มันตั้งเวลาอยู่จุดธูปเลยครับ บ่แม่นมองนั่นละ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ติดแล้วติดแล้วอย่าหันมา
ค่ะนี่ก็เป็นการไหลเรือไฟนะคะ ก็เป็นการตอบแทนและระลึกถึงคุณของน้ำนะคะคุณผู้ชม เพราะเราจะต้องอาศัยน้ำนะคะ ทั้งกินทั้งใช้ตลอดปีนะคะ และเป็นการขอขมาลาโทษนะคะ ต่อแม่น้ำคงคาด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ การไหลเรือไฟนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำประจำทุกปีนะคะ ในวันออกพรรษานะคะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะคะคุณผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้คุณผู้ชมชอบ มีประโยชน์นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่วีขอขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ